สวัสดีค่ะ น้องแนทตี้ พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าร้อยห้าสิบสองกันแล้วนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ ของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะคะ ผ้าบ้านๆนะคะ ถ้าใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ วัดขนอนเหนือนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ สามร้อยบาทนะคะ เหรียญนี้ ต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะคะ สองสี่แปดสามนะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อปานนะคะ ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญไม่รู้หลวงพ่อนะคะ เออนี้หนู เออเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท สนใจโทรมาปิดได้นะคะ เหรียญสวยๆเลยนะ สามร้อยบาทนะคะ เหรียญนี้ ต่อไปเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญพระพุทธวิริยากรนะคะ สองสี่ห้าแปดนะคะ เหรียญสวยๆเลยนะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท อุ้ย เหรียญพระพุทธวิริยากรนะคะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านี้เป็นเหรียญชินราช เหรียญชินราช เหรียญชินสีนะคะสองสี่เจ็ดสองนะคะ นี่นะคะ เออเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท สนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะคุณลูกค้าเหรียญสวยๆเลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนี้เป็นพระปิดตาปางซ่อนหานะคะ พระปิดตาปางซ่อนหานี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท นี่นะ สนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้า ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคุณลูกค้าจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนี้เป็นเหรียญเจ้าสัววัดกลางบางแก้วนะคะเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทเหรียญเจ้าสัววัดกลางบางแก้วนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกิดวัดสะพานนะคะ เอ่อองค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทรูปหล่อหลวงพ่อเกิดวัดสะพานนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านี่เป็นพระปิดตาวัดทองเนื้อสำริดนะคะองค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทพระปิดตาวัดทองเนื้อสำริดนะคะ นี่นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนี้เป็นหลวงพ่อทวดนะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้องค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทสวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนี้เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท พระสมเด็จนะคะสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนี้เป็นพระสมเด็จลงกุนะคะ องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท ท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ พระสมเด็จลงกุสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนี้เป็นพระสมเด็จหกชั้นนะคะ องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ คุณลูกค้าสี่ร้อยบาทนะคะ พระสมเด็จหกชั้นนะคะสี่ร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นี้เป็นพระสังกัจจายหลวงพ่อแก้วนะคะ ผงคุกลักปิดทองนะคะ องค์นี้หนูอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท พระสังกัจจายนะคะ หลวงพ่อแก้วผงคุกลักปิดทองนะคะ สวยๆเลยนะ คุณลูกค้าสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้านะคะ สิบห้านี้เป็นพระพลายคู่นะคะ วัดบ้านกลางนะคะ วัดบ้านกลางนะคะ องค์นี้เอ่อสสององค์นี้นะคะ เอาสี่ร้อยบาทนะคะ พระพายคู่นะคะ อันนี้สี่ร้อยบาทนะ สวยๆเลยนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ คุณลูกค้า ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ สวยมากๆเลยนะ พระพลายคู่กุบ้านกลางสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนะคะ สิบหกนี้เป็นเบี้ยแก้นะคะ หลังเบี้ยแก้หลวงพ่อพี่นะวัดวัดท่าเกยนะคะ ด้านหลังจะเป็นพระราหูนะคะ ด้านหน้าเป็นเบี้ยแก้ ด้านหลังเป็นพระราหูนะคะ อันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท เบี้ยแก้หลวงพ่อพี่นาวัดท่าเกยนะคะ สวยๆเลยนะ มันมีเบี้ยแก้ด้านหลังเป็นพระราหูนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบ เอ่อสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนี้จะเป็นตะกรุดหนังนะคะ ตะกรุดหนังวัดอรุณยาว หนึ่งจุดหก นิ้วนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะวันนี้สามร้อยห้าสิบบาท ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ คุณลูกค้าเป็นตะกรุดหนังนะคะ อืมสามร้อยห้าสิบบาท สวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้าอันนี้ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นเข่าหรือเขี้ยวนะคะ คุณลูกค้ามันแข็งแบบเป็นหินเลยนะ มันแข็งมากเลยนะ อืม อันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะ นี่นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ สวยๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเขี้ยวหรือเขานะคะ มัน มันแข็งกายจนกลายเป็นหินเลยอะ เออ ถ้าแบบแบบนี้หนูก็มาแบบนี้นะคะ <laughs> สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ คุณลูกค้า สนใจโทรมาปิดได้นะ คุณตาบอกแบบนี้นะคะ ดูก็ดูไม่เป็นนะคะ คุณลูกค้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านี้จะเป็นเครื่องรางเบี้ยแก้หอยสังนะคะ เป็นเครื่องรางเบี้ยแก้หอยสังยาวสอง นิ้วครึ่งนะคะ สองนิ้วครึ่งนะ เอ่อ อันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ เป็นเบี้ยแก้นะคะ เบี้ยแก้นะ เบี้ยแก้หอยสังนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ มัน อ่า มันเหมือนมีอะไรไม่รู้อยู่ข้างในนะคะ คุณลูกค้าสี่ร้อยบาทนะคะ ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ สวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้า อืม ต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ที่ ยี่สิบนี้จะเป็นรูปถ่ายนะคะ รูปถ่ายหลวงพ่อเทศนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวหนูให้ดู น้อยๆกันเนาะ อ่า นี่นะคะ พระอุปชาเทศนะคะ วัด อุ้ย วัด สะทะเลนะคะ สองสี่เก้าห้านะคะ สวยมากๆเลยนะ อันนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ หลวง พระอุป หลวงพ่ออุปชาเทศนะคะ วัดสะ ทะเลนะคะ สวยจริงๆนะ อืม ด้านหลังมัน ด้านหลังมันก็ ไม่มีอะไร <laughs> มีแต่ด้านหน้านะคะ คุณลูกค้า นี่นะ สี่ร้อยบาทนะคะ สนใจก็โทรมาปิดได้นะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ คุณลูกค้า สุดท้ายนี้นะ อุ้ย ของ EP ที่ ห้าร้อยห้าสิบสอง นี้นะคะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ คุณหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบานๆนะคะท่านใดชอบสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ